สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศกันดีกว่าประจำเช้าวันอังคารที่ 11 สิงหาคม 2020 ก็เป็น 2 คู่แรกนะฮะ ก็เริ่มกันที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานครับ เฉือนเอาชนะในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 2-1 ฮะ เกมนี้อินเตอร์นำไปก่อน 2-0 จากนิโคโลบาเรล่านาทีที่ 15 แล้วก็โรเมโลลูกากูนาทีที่ 21 ฮะ ก่อนที่ไคฮาเวตครับจะมายิงตีตื้นให้ เลเวอร์ครับตามมาที่นาทีที่ 25 ครับ 2-1 เนาะก็แต่ว่าก็ทำได้แค่นั้นครับ จบเกม 90 นาทีเป็นอินเตอร์ที่ชนะไปได้นะฮะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรก ในขณะที่คู่หนึ่งแมนยูไนเต็ดต้องบอกว่าโอ้โหคือจับเลยทีเดียวฮะ เอาชนะ FC โคเปนเฮเกน 1-0 ครับจากประตูลูกจุดโทษของบรูโน่แฟร์นันด์ฮะในนาทีที่ 95 ฮะไม่ใช่ทดเวลาบาดเจ็บครับ เพราะว่าคู่นี้ 90 นาทีเนี่ยเสมอ 0-0 แล้วก็เลยต้องต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาทีก็แมนยูก็เลยมาได้ประตูชัยในช่วงนั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าแหมวันนี้นี่ ใจหายใจคว่ำนะสำหรับแมนยูไนเต็ดโอกาสยิงเยอะนะแต่ว่าแหมก็ทำได้แค่ประตูเดียวจากจุดโทษด้วยนะก็สรุปว่าวันนี้ฮะงูใหญ่กับผีแดงก็กอดคอกันเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้ ในขณะที่คืนวันนี้ฮะตอนตี 2เหมือนกันเลย ก็ยังเป็นอีก 2 คู่ของรอบ8ทีมสุดท้ายก็จะมีชัคเตอร์โดเนตเจอกับบาเซลแล้วก็วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์พบกับทางเซบียานะฮะ2คู่นี้เตะที่เยอรมนีเหมือนกันครับเตะนัดเดียวรู้เรื่องครับเสมอ 90 นาทีต่อเวลาพิเศษอีกนะฮะถ้าเสมออีกในช่วงต่อเวลาพิเศษก็ยิงจุดโทษหาผู้ชนะฮะก็เดี๋ยวคืนนี้มารอลุ้นกันว่าอีก 2 ทีมที่เหลือที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศจะเป็นใครกัน โดยที่ในรอบรองชนะเลิศครับก็สายบนเนี่ยผู้ชนะระหว่างวูฟกับเซบีย่าในค่ำคืนวันนี้ครับจะไปเจอกับแมนยูไนเต็ดนั่นเอง ในขณะที่สายล่างฮะผู้ชนะระหว่างชัคเตอร์โดเนตกับทางบาเซลครับจะไปเจอกับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั่นเองโอ้โหก็ต้องบอกว่างวดเข้ามาแบบเต็มทีแล้วนะฮะสำหรับฟุตบอลยูโรปาลีกใครจะได้แชมป์ก็รอลุ้นกันได้เลย